เรียกขอกำลังเพื่อผลักดันช้างกลับเข้าสู่ป่าต่อ คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แล้วในส่วนระยะยาวอะคะเราจะมีการแก้ปัญหายังไง
ระยะยาวคือทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงได้จัดสรรของงบประมาณจากอบจ.จังหวัดสุราษฎร์ไป เพื่อแก้ปัญหาทำแหล่งอาหารของช้าง ทำโป่ง แล้วก็ขอ กล้องติดถ่าย ว่าช้างอยู่ที่ไหนแล้วก็ขอปลอดคอแล้วก็จัดสรรงบประมาณจ้างชุดเฝ้าระวังช้างป่า ส่วน แหล่งอาหารของช้างแล้วก็ ขุดสระ ปลูกหญ้าทำแหล่งอาหารให้ช้างได้เข้าไป อยู่ในป่าเพื่อ เราระยะเวลาช้างจะออกเพื่อยั้งการช้างที่จะออกมาสู่ บ้านคนหรือว่าสู่สวนของชาวบ้าน เพื่อยับยั้งไว้ก่อน
อยากให้พี่เล่าถึงพฤติกรรมของช้างที่มันออกมาช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างปกติเขาจะคิดว่าช้างป่านี่มันต้องดุร้ายแล้วก็ทำลาย ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้างส่วนมากพฤติกรรมเขาก็ไม่ดุร้ายนะผมว่านะแต่เราต้องอ่านนิสัย ก็เหมือนคนนะครับอ่านนิสัยใจคอของคุณว่า ช้างอยู่อย่างไรเราต้องรู้ว่าช้างกลุ่มนี้ช้างตัวนี้พฤติกรรมยังไงส่วนมาก การผลักดันตอนแรกชาวบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกครับผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งมาเจอ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเพราะว่าก็เจอพร้อมกับชาวบ้านเนี่ยการผลักดันช้างตอนแรกผมก็เนี่ยเป็นจุดเนี่ยร่วมกับผู้ใหญ่หมู่15แล้วก็ชุดเฝ้าระวังช้าง ก็ตั้งชุดมาเล็กๆส่วนมากตอนแรกผมก็ไม่ใช้ความรุนแรงนะไม่ใช้ลูกตูมจุดผมก็ตัดไม้ไผ่ประมาณ 3-4 วา การฆ่าผลักดันเราต้องใช้คนเยอะเพราะช้างเยอะ ก็ผลักดันเขาก็ไปดี เพราะว่าตอนแรกๆเขาก็กลัวคุณไงตกใจคุณเขาก็ไปดีประมาณ